วางแผนดวงชะตา วันจันทร์กันหน่อยแล้ว จากนี้ไปหนึ่งปีวันจันทร์จะเจออะไรบ้าง ในช่วงหนึ่งปีเนี่ยนะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนดวงชะตาเนี่ยอยู่สองช่วง นะพอสัก ต้นต้นปีมาเนี่ย วันจันทร์เจอกับความไม่แน่นอน อะไรที่เก่งที่คาดหวังที่ลุ้นเอาไว้เนี่ยโอ้โหตุ้มตุ้มต่อมต่อม แล้วก็เหมือนกับ ไม่สามารถที่จะเอา ชีวิต เอาความหวังเอาอนาคตไปผูกไปเชื่อใจใครได้เลยนะแม้กระทั่งกับตัวเองนี่ยัง <laughs> เอาตัวไม่ค่อยรอดดังนั้น อันดับแรกเลยคำโบราณที่ว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยวันจันทร์ต้องคิดให้ดี ต้องคิดอยู่เสมอ แล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าขนาดตัวเองนะ ที่ต้องพึ่งตัวเองใช่ไหม แต่ก็ยังพึ่งได้ไม่มากมันก็จริง ในช่วงช่วงต้นต้นปีนะ วันจันทร์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะ คล้ายๆเด็ก กำลังแบเบาะเพราะเรานึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กจำความได้ไหมตอนที่เราประมาณหนึ่งขวบสองขวบสองขวบนั่นแหละ เราก็จะเหมือนกับเดินไม่ค่อยแข็งใช่ไหมเดินแล้วเดี๋ยวก็ล้มบ้างนะวันจันทร์น่ะช่วงต้นปีเป็นอย่างนั้น อันนี้อาจารย์หมายถึงทั้งเรื่องของอ่าการเงินการทองที่โอ้โห มันจะมีความรู้สึกเฉียดฉิวตลอดเวลาที่มีรายจ่ายเข้ามาแล้วโอ้โหมันมีมาจ่ายทันเวลาแบบพอดีพอดี จ่ายเสร็จก็ไม่เหลือ อีกเรื่องหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของ ความมั่นคงในจิตใจ อ่ะมันเกี่ยวยังไงอ่ะ คนที่เป็นคนที่ขึ้นชื่อว่ามีความรักความสัมพันธ์กับเราเนี่ย บางทีนะช่วงต้นปีนะไม่ค่อยทำให้เราอุ่นใจไม่ค่อยทำให้สบายใจสักเท่าไหร่เราจึงขาดความรู้สึกมั่นคงในจิตใจพอสมควร แต่วันจันทร์เนี่ย พอเข้าแบบกลางๆปีไปถึงท้ายปีแล้วเนี่ย วันจันทร์ก็จะเริ่ม เปลี่ยนจุดโฟกัส <laughs> เอาละเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับใครมาก ไอ้เรื่องเงินจะมีใช้หรือไม่มีมันก็จะจะเกิดอาการคล้ายๆปลงตก เอาอย่างนี้ก้มหน้าก้มตาทำการทำงานไป อย่างน้อยที่สุดนะการก้มหน้าก้มตาทำงานของคนวันจันทร์ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางปีไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เกิด เกิดงานเยอะคือมุ่งเน้นทำงานเยอะใช่ไหมไปโฟกัสงานเยอะไม่คิดเรื่องอื่นเยอะ ตั้งใจเนอะผลงานมันก็เยอะแล้วเงินมันก็เยอะตามไง อันนี้คือสิ่งที่คนวันจันทร์เนี่ย จะได้ นะหลังจากประมาณ ครึ่งปีไปถึงสิ้นปี เรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ถึงแม้มันจะดูเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะ แต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะ มันก็ รู้สึกควบคุมได้ควบคุมได้คืออะไร เราไม่อยากคิดถึงเยอะเราก็คิดถึงน้อยลงได้ เพราะอะไรเพราะเราเอาเวลา เอาพลังงานไปลงกับเรื่องของธุรกิจการงานไปหาเงินดีกว่าเนาะเอออย่างนั้นนะคนวันจันทร์จะเป็นอย่างนั้น ก็ดูแบบ <laughs> เหนื่อยๆทั้งปีนะแต่อันนี้มันเป็นแค่ภาพรวมของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในบรรดาคนเกิดวันจันทร์ทั้งโลกทั้งประเทศเหมือนกันทุกคนไหมคำตอบคือไม่หรอกมันจะมีบางส่วนที่มันคล้ายภาพรวมแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะให้อาจารย์วางแผนเลย ตลอด จากนี้ไปปีนึงข้างหน้าเนี่ย สิบสองเดือนเนี่ยแต่ละเดือนเกิดอะไรขึ้นบ้าง อาจารย์จะเจาะลึกให้ทีละคนเป็นรายเดือนเลยนะเราจะ คุยกับอาจารย์ จะมาเจอตัว จะโทรศัพท์คุยหรือไม่มีเวลาให้อาจารย์อัดเทปส่งไปให้อย่างนี้ก็ได้ เราก็จะมีรายละเอียดทุกๆเดือนเลยสิบสองเดือน นะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะย้ำอีกทีนึงอันนี้เป็นแค่ภาพรวม แล้วอาจารย์ก็จะรู้ดวงของเราใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจากนี้ไปปีนึงแล้วอาจารย์ก็จะมอบวัตถุมงคลที่มันเหมาะสมกับดวงชะตาประจำดวงชะตาเราเลยนะหนึ่งชิ้นไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลอาจารย์เลือกให้เองเรามีหน้าที่แค่ฟังบันทึกรับรู้แล้วก็วางแผนไปกับอาจารย์จากนี้ไปปีนึงอ่ะดวงเราต้องรุ่งจากนี้ไปปีนึงอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคขวากหนามมันต้องหายไปดังนั้นนะใครอยากวางแผนชีวิตละเอียดเฉพาะรายบุคคลซึ่งแน่นอนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยค่อยไปจองคิวหลังไมค์นะมีค่าบูชาครูเท่าไหร่ก็ไปจองกันก็หวังว่าคนเกิดวันจันทร์นะในช่วงต้นปีอ่ะจะไม่ว้าวุ่นเกินไปในช่วงปลายปีจะไม่เหนื่อยเกินไปนะแล้วก็ได้รับความสุขความสนุกพอสมควรอาจารย์วางแผนให้ทีละคนแล้วเราจะพบกันนะคนเกิดวันจันทร์